สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาไปชมเชฟโรเลต Corvette คันนี้กันนะคะ ว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเชฟโรเลต Corvette คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เลือก เคลือบเซรามิกปรับผิวส้มนะคะ พร้อมติดตั้ง ฟิล์มใสกันรอยเซ็ตครึ่งหัวนะคะนี่ค่ะ อันนี้จะติดตั้งเฉพาะส่วนด้านหน้านะคะ เซ็ตครึ่งหัวจะมีฝากระโปรงค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากระโปรงนะคะ กันชนหน้าค่ะ กันชนหน้ากันชนหน้าชิ้นดำต่างๆนะคะ ทางร้านจะติดให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะชิ้นนี้ก็ติดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไฟหน้าค่ะ เซตหน้าคือจะรวมไฟหน้าไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็จะมีแก้มด้านข้างค่ะ นะคะ ด้านข้างนะคะจะเป็น ทั้งซ้ายและขวานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือติดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะพามาอัปเดตงานกันนะคะ พร้อมส่งงานกันเลย นี่ค่ะส่วนที่ติดฟิล์มนะคะ นี่ค่ะและส่วนที่ไม่ติดฟิล์มนะคะแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจกุนซือคาร์สปาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ